遠くで聞こえる声を一人一人また一人立ち上がる同士、繰り返すだけの普段通り、覆す準備いいぜ。 Are you ready?
ครับตอนนี้นะเรากำลังจะแกะโคอาล่ามาที่ได้รับการเขย่ามาทั้งหมด ห้าพัน ครั้งหรือเปล่าไม่รู้แล้วเอาแล้วแกะแล้วแกะแล้วแกะแล้วอุ้ยกลมอะกลมอะอย่าบีบเลย
เละแน่ๆเลยแก
เอาแล้วความรู้
เอาใส่ก่อนได้ไหมมันเละ
เอาใส่กันแล้วใส่กันแล้วรู้สึกเละมากโอ้โห ตอนนี้เรามีความรู้สึกเละ
เละ
เดี๋ยวดูว่าดูว่ามันเละไหมฮะ
เละเละมันมีสองก้อน
เอาแล้วครับโอ้โหเละ ได้เละเป็นขี้แล้วแหละโคอาล่ามา
แกะได้
เอาแล้วเราจะมาลุ้นกัน แกะ จะมาลุ้นกัน โอ้ย
แกะถึงตอนนี้แล้ว
ครับตอนนี้หลังจากเราล่ำเรียนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาลุ้นกันนะว่าโคอาล่ามาร์ชของเราจะกลมหรือจะเละเป็นขี้กันหลังจากเขย่ากันเกินมาเอาละ เอาละเราจะมาลุ้นวินาที วินาทีชีวิตกันนะ
เชี่ยแม่ง ฉีกแม่งไม่มีเบเลย
เห็นจากช็อกโกแลตแล้ว เละเป็นขี้แน่ๆเลย
ไหนอ่ะ ช็อกโกแลตมันละลายแต่มันก็กลมนะ
แกมึงฉีกฉีกถุงแบะฉีกฉีกแบะยาวดิ
แบะยาวจะเก็บที่ไหนเล่า
ก็แดกแม่งเลย เดี๋ยวดิกูทา กิฟมือมึงบังอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
แย่โอ้โหขี้เลยอย่างเงี้ย
แกจะหยิบกันขึ้นมายังไงเนี่ย
เออ
ตลกอ่ะ
โอ้
โสโครกมากเลย
ไม่ต่างอะไรกับขี้หมา
มึงพอยังเงา
เราเออเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะน้องนาย โอ้ไม่เอาเขาเขาไม่สัมภาษณ์ คือเขย่า fail อะคือสรุปเขย่า fail มากแบบ เดี๋ยวหยิบให้ดูชิ้นหนึ่งนะนี่นะแบบ
กินเข้าไปเลยได้ไหม
สภาพสภาพเละมากเลย
ก็ให้เลยทั้งอัน
สภาพเละมากอะแบบแบบคุณดูในก้อนกินชัดอะ
แนะนำนะมึงกินตอนที่ยังไม่เขย่าดีกว่า
เออใช่
กินกันเยอะ
ก็ <coughs> สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเพียง
แมวหรืออะไรเนี่ย
โกงไปสามลูก
มึงอะสู้แม่กูไม่ได้แม่กูเขย่ากลมใช่ไหม
ก็
มัน
โอเค
มันร้อนนะ
อ่าบอบบี้
อาทิตย์หมดนะ
ใช่อัดคลิปเดี๋ยวจะไปตัดเดี๋ยวจะไปตัดต่อ
กินเถอะอยากกินแต่กลางวันแล้วยังยัง
โอเคก็ เราก็ขอจบไว้เพียง
เคยเล่นเคยเล่นทรายไหมตอนเด็กทรายผสมน้ำอ่ะเออแบบนี้เลย
ดูเร็วคุณดูเร็ว
ลองไหมคะ
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็มีคำแนะนำหนึ่งคือขนมดีๆคือ
ถ่ายถ่าย
เนี่ยคือมีคำแนะนำอยู่ข้อหนึ่งคือขนมดีๆ มีให้แดกมึงก็เสือกเขย่าให้มันเป็นขี้ก็แดกดีๆแหละดีที่สุดแล้ว วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ไปจบ
これでごどめの別れ話です。でも今回はどこか違うんです。いつもの忍法記憶喪失もなぜか今回は聞かないんです。もうやだって思っていたんならそれでも僕はいいけど、さよならって言ったのは君なのになんで泣いたの。